สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินคอดี้เพื่อสุขภาพที่ดีภูมิคุ้มกันแข็งแรง สนใจโทร 0900899994
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
คันปากอยากดันคุณผู้ชมช่วงนี้สนับสนุนโดยหลิงคอดี้นะฮะสารสกัดที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคัดสรรมาอย่างดีเหลือ3ตัวเลยนะคุณผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นส้มสีแดงนะฮะแล้วก็เห็ดหลินจือถั่งเช่านะฮะรวบรวมในการบำรุงสุขภาพของคุณผู้ชมสินค้าขายดีนะฮะตัวนี้ไม่ได้พูดเล่นนะฮะพูดจริงๆเลยแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อืม พิเศษจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับไปเลย2กระปุกนะคะแนะนำมากๆลดให้พิเศษจาก 5,000 บาทเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรเลย 0900899994 ย้ำนะคะ 0900899994 ค่ะ
มิส ACDC คนล่าสุดนะแอนนานะคะหลายคนก็ต้องรู้จักแอนนาเพราะเธอไลฟ์สดสนุกสนานนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว
หลุดเมาส์นะพระเอกดังแถวหน้าไปขอ up size อาวุธลับคำใบ้เขาบอกว่าทุกคนจะต้องร้องตกใจว่า oops นะฮะ
โอ้อันนี้หนูก็เพิ่งรู้นะว่าของผู้ชายมันอัพได้ด้วยเหรอแม่
up ได้อ่ะ
ศัลยกรรมเอาใช่ไหม
มันฉีดด้วยมันหลายๆอย่างอ่ะ
อ๋อเหรอมันทำได้อะเนาะ
แต่ว่าถ้าเกิดฉีดต้องให้หมอนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าฉีดมันจะมีปัญหา
อืม โอ้ยตายละ
มันก็จะกลายเป็นแอปเปิล
อุ๊ย
ไหว้เจ้า
<laughs> มันบวมเหรอแม่
ก็เพื่อนฉันไง แย่งผู้ชายที่สนามหลวงกันนะสมัยก่อนนานแล้วนะกระเท
ค่ะ อ่ายังไงแม่
ยไปเดินสนามหลวงแล้วมีผู้ชายแล้วก็ไปแย่งกันเห็นเป้าผู้ชายแบบ หน้าไม่น่าเป้าเลิศอ่ะโอ๊ยกระเทยแย่งกันสองคนรุ่นใหญ่กระเทยคนมีตังก็ได้ไป
อ๋ออ๋ออ๋อเออ เป็นไง อ่าอ่า
อีกระเทยไม่มีตังก็เสียใจตอนเช้าก็เลยโทรไปหาอีกระเทยมีตังว่าผู้ชายเป็นยังไงบ้างเพราะว่าผู้ชายนั้นหล่อมาก
อ่ะซีด ยังไง แซ่บไหม เออ
พอเสร็จปั๊บอีนี่ก็ทำเสียงเศร้า
อ้าวทำไมอ่ะ
บอกเขาเปิดออกมาเป็นแอปเปิลไหว้เจ้า
โอ้ย
อ่ะจะ กินก็ไม่ได้จะใส่ก็ไม่รอด บวมอย่างเงี้ย
โอ้ย
บวมอย่างเงี้ยกินก็ไม่ได้
น่ากลัว
กินก็ไม่ได้จะใส่ก็ไม่รอดอ่ะ
น่ากลัวจังเลยอ่ะแม่เสียเงินโดยใช่เหตุอ่ะเนี่ย
ก็ใช่ไงแอปเปิลไหว้เจ้าแอปเปิลฟูจิ
โอ้ แล้วก็อีก ฟูจินะ <laughs> อ่ะวันที่เรื่องราวของพี่แอนนา ทีวีพูลแล้วกันนะคะหลุดปากเมาส์ค่ะนี่เลยเป็นรายการของพี่พจน์อานนท์นะคะแซ่บ108นั่นเองนะคะก็รายการนี้เนี่ยทางด้านของพี่เอิร์กแล้วก็ทางด้านของพี่พจน์ก็เป็นพิธีกรนะคะสอบถามสักนิดนึงด้วยความที่ทางพี่แอนนาเนี่ยเพิ่งจะได้ตำแหน่งมาหมาดๆใหม่ๆนะคะมิสไทย ACDC ปีล่าสุดก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังเพราะว่านอกจากจะมาพูดถึงตำแหน่งที่เพิ่งได้ไปแล้วก็ออกมาเมาส์นะคะถึงพระเอกคนนึงบอกว่าพระเอกคนนี้เนี่ยขอแอบกระซิบนะคะว่าไปศัลยกรรมมา
แอนนาไม่ต้องกระซิบหรอกค่ะกูไม่ได้หูหนวกมึงพูดปกติ
เขาบอกว่ามีดาราผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยดังนะไปทำศัลยกรรมมาคิดเอาเองแล้วกันว่าทำศัลยกรรมอะไร
มันก็ทำหลายคนนะบางคนก็เอาออกบางคนก็เอาเข้า
เอาออกก็มีเหรอแม่
มี
โอ้โหเขาบอกว่าพระเอกคนนี้เนี่ยเขามีน้องชายไซส์เล็กนะคะก็แอบไปปรึกษาคลินิกศัลยกรรมว่าทำยังไง
แล้ว แถวห้วยขวางเพราะแอนนาเป็นเอเจนซี่อยู่เมื่อก่อน
ก็ใช่ไงพี่แอนนาบอกว่าเขาก็ไปทำเหมือนกันเขาก็เลยไปรู้มา
ตอนนี้ออก ห้วยขวางแล้วไปอยู่อีกหมอหนึ่งแอนนาน่ะ
อ๋อไปมาหลายที่เนาะแต่ว่าเขาไปรู้ไงว่าสำหรับดาราชายท่านนี้เนี่ยเขาอยาก up size ให้มันใหญ่ขึ้นนะคะด้วยความที่เราอยู่ในวงการศัลยกรรมพอด
และอีดาราคนนี้ก็โชคร้ายที่จะไปเข้าไปที่คลินิกที่แอนนาอยู่เนาะ
ี โป๊ะเชะเลยนะคะ
กระเทยทั้งนั้นโอ้โหเป็นกูกูจะไม่พาเข้าไปกูจะพาเข้าไปโรงพยาบาลดีกว่า
พี่แอนนาก็เลยบอกว่าหนูไม่ทราบนะว่าตอนนี้เขาได้ทำแล้วหรือยังแต่ว่าตอนนี้พระเอกคนนี้เนี่ยงานน้อยลงแล้วแล้วก็แต่งงานไปแล้วด้วยเล่าเยอะไม่ได้นะคะเดี๋ยวทัวร์ลงพี่เอิร์กก็เลยถามต่อว่าเฮ้ยแล้วพระเอกคนนี้เนี่ยเขามีลูกแล้วหรือยังพี่แอนนาก็บอกว่าขออุ๊บไว้นะคะบอกไม่ได้จริงๆต้องไปตามกันเอาเอง
โอ๊ยแอนนาแกเล่าไปเถอะพระเอกไม่ดังแล้วไม่เคยรู้จักหรอกของฉันยังเจอเลย
อืมใครเจอใคร
มาจากเวทีประกวด
อ่า ยังไงแม่เล่าสิ
เพื่อนฉันออฟไป
ฮะยังไงอะ
เป็นดารา
ทำไม อ๋อทำไมเหรอ
เพื่อนฉันออฟไป
ค่ะ
แล้วก็บ่นให้ฉันฟัง
ว่าไงแม่
เหม็น
ฮะ
บอกเหม็น
อะไรเหม็น
ไอ้ตรงนั้นน่ะเหม็นคือเปิดออกมาแล้วมันเหม็นมันเหม็นกลิ่นอะไรไม่รู้
เหม็น เฮ้ย ทำไมมันสกปรกเหรอ
แล้วจะสโมกกี้แล้วก็มันไม่ไหวก็บอกไปล้างล้างก็ยังเหม็นอยู่
โอ๊ยตายแล้วอ่ะ
จนก็ไม่ได้จ่ายตังก็ไล่กลับบ้านเพราะว่ามันไม่ได้กินกัน
เหรอ
แล้วก็ อีกประมาณไม่กี่เดือนเพื่อนที่เป็นดาราอีกคนนึง
ค่ะ
โทรมาเล่าให้ฟัง
ว่า
พี่เต๋ารู้จักคนนี้ไหมบอกรู้จัก
อืมอืมอืม
มันมีปัญหาเรื่องไอ้เนี่ยเหม็น
โอ้ยเหรอ
เพื่อนพี่คนนี้เล่าให้ฟังใช่มันไปที่คลินิกเพื่อนหนู
อ๋อ
มันฝังมุก
ฮะ
แล้วมันเน่า
โอ๊ยคือที่มันมีกลิ่นเพราะไปฝังมุก
มันเน่ามันเน่า
โอ๊ยตายแล้ว
เนี่ยมาที่คลินิกเพื่อนหนูแล้วก็หนูไปเล่นอยู่หน้าคอมเพื่อนหนู search เฮ้ยมาด้วยเหรอวะก็เข้าไปดู
อ๋ออ๋อ
<laughs> มาผ่าออก
เฮ้ย อุ้ยตายแล้วอุ้ยมัน
มาผ่าออกตอนนี้ก็แต่งงานไปแล้ววันก่อนเจอที่ชั้นช่องหนึ่งนั่งก้มหน้าก้มตาใหญ่เลย
เน่าอ่ะ ใครอะแม่
เดี๋ยวบอกชื่อทีหลังตอนจบรายการ
อ่า โอ๊ย
หล่อด้วย
เหรอ
หล่อ
ยังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่รุ่นมาก
ไม่รุ่นมาก
เลยวัยรุ่นไปแล้วมาจากเวทีประกวด
อืม <laughs> อืม
ช่องน้อยสี
อุ้ยมาจากเวทีประกวดด้วยอ่ะ
แล้วคนที่เล่าเนี่ยตอนนี้เป็นใหญ่เป็นโตอยู่ช่องมากสีแล้ว
ค่ะ
ดาราที่เล่าเนี่ย
อ๋อเป็นดาราเพื่อนดาราด้วยกัน
นางร้าย
นี่แฉเพื่อนตัวเอง
ไม่เขาไม่รู้จัก
อ้าวเหรอ
เขาไม่ได้รู้จักเขาก็เล่นหน้าคอมเพื่อนเขาแล้วเอ้าไอ้นี่มาด้วยเหรอ
อ๋อ
โทรเราฉันฟัง เพราะฉันเคยเล่าให้เขาฟังว่าไอ้เนี่ยเหม็นแล้วเขาบอกรู้แล้วว่าทำไมมันเหม็นมันเน่า
อ๋อ โอ้ย
เขาบอกฝังตั้งหลายเม็ดอ่ะมันเน่า
ทำไมต้องฝังแล้วหนูไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ก็ถามมาคาร่าดูว่าทำไมต้องฝัง
พอเขาไปฝังมาแล้ว
โอ้ยมาคาร่าฝังไว้ในนี้เลยเซาซีเลย แม่คะมุกเนี้ยมุกภูเก็ตน่ะเล็กของหนูนะมุกทะเลใต้ เสาไม่ต้องบอกแม่โป้ง
แต่เขาไม่เน่าใช่ไหม
ฝั่งรอบเลยเซาซี มุกทะเลใต้
Unseen Thailand เลยนะแม่
ไม่ใช่
ฮะ
เซาซีรู้สึกจะเป็นออสเตรเลียนะ
เหรอ
มุกทะเลใต้
อ๋อ
ออสเตรเลียมุกโอ้ใหญ่กว่าหัวแม่โป้งแม่
แต่ unseen ไงเพราะว่าถ้าอยากเห็นต้องมาดูที่มาสคาร่าคนเดียว
อ่ะ ไม่ดูนะเหมือนมันละ จะอ้วกนะฮะ ก็นั่นแหละค่ะไม่รู้ใครนะครับแหมเมาส์อย่างงี้ใครเขาไม่มันต้องให้ฉันเมาส์เองเรื่องพวกนี้นะคะอ่ะคู่จิ้นวายนะคะเขาบอกของไทยในสุดปังเลยนะปูพรมคว้ารางวัล International นะจากประเทศฟิลิปปินส์นะฮะใครอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าวงการบันเทิงบ้านเรานะกระแสของนะคะซีรีส์วายหรือว่าคู่จิ้นวายเนี่ยมาแรงมากๆเลยแล้วก็นอกจากที่ได้รับความนิยมในไทยแล้วเนี่ยในต่างประเทศนี่คือเขาฮือฮากันมากๆเลยโดยเฉพาะที่ฟิลิปปินส์นะคะที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีการจัดรางวัลค่ะแล้วก็มีคู่จิ้นไทยหลายคู่ได้คว้ารางวัลไปด้วยนะคะ Voice Pin Social Media Award ปี 2020 ค่ะเริ่มด้วยรางวัลคู่จิ้นหน้าใหม่แห่งปี 2020 นะคะกับรางวัลพิเศษของปีนี้ Rising Foreign BL Couple of the Year ปี 2020 ก็คนที่ได้ไปเนี่ยเป็นคู่ของคุณเจฟวรกมลแล้วก็คุณเกมส์เพลย์นะคะแล้วก็แน่นอนว่าคู่ของไบรท์วินคู่นี้ไม่พลาดแน่นอนเพราะว่าถ้าพลาดเนี่ยแฟนคลับได้มีโวยแน่นอนนะคะสำหรับไบรท์วินเนี่ยเขาได้รางวัลนี้ไปเลยค่ะ
ฮะ
Phenomenal นะคะ Foreign BL Couple of the Year ปี 2020 ค่ะก็ได้รางวัลนี้มาครอบครองนอกจากนี้ก็ยังมีคู่วายอีกหลายคู่ในประเทศไทยนะคะที่สามารถคว้ารางวัลอินเตอร์มาได้ไม่ว่าจะเป็นคู่ของคุณมิวกราฟคู่ของคุณเตนิวคู่ของคุณคริสสิงโตนะคะแล้วก็คุณออฟกันบิลกินพีพีค่ะก็ได้รับรางวัล Outstanding Foreign BL Couple of the Year ปี 2020 ค่ะก็เรียกได้ว่ากวาดไปทุกรางวัลเลย
ฮะ อ่ะต้องขอขอบคุณหลิงคอดี้ครับ
วันนี้มากับโปรคุ้มมากๆเลยค่ะรับไป2กระปุกลดให้พิเศษจาก 5,000 บาทเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรได้เลย 0900899994 ย้ำนะคะ 0900899994 ค่ะ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ